Bangkok International Digital Content Festival 2024 หรือ BIDC 2024 เทศกาลด้านดิจิทัลคอนเทนต์ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Bangkok International Digital Content Festival 2024 เทศกาลด้านดิจิทัลคอนเทนต์ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 11 โดยมีการผนึกความร่วมมือแบบบูรณาการ ของกรมการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชน และหน่วยงานภาคอุตสาหกรรม 5 สมาคมด้านดิจิทัลคอนเทนต์ ได้แก่สมาคมผู้ประกอบการแอนิเมชันและคอมพิวเตอร์กราฟิกไทย สมาคมอีเลิร์นนิ่งแห่งประเทศไทย สมาคมดิจิทัลคอนเทนต์ไทย สมาคมธุรกิจบางกอก ACM SIGGRAPH และสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทย เพื่อร่วมขับเคลื่อนอุตสาหกรรมและยกระดับดิจิทัลคอนเทนต์ไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน คาดว่าจะสร้างมูลค่าได้มากกว่า 800 ล้านบาท พร้อมทั้งกิจกรรมสัมมนาให้ความรู้แบบออนไซต์และออนไลน์ รวม 12 หัวข้อ รวมถึงการมอบรางวัลด้านดิจิทัลคอนเทนต์ BIDC Award ให้แก่ผู้ประกอบการไทยที่มีผลงานโดดเด่นในรอบปี ซึ่งจะมีการประกาศรางวัลในพิธีเปิดงาน ณ True 5G Pro Hub จึงถือได้ว่าเป็นงานที่มีผู้ประกอบการอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ทั้งทางด้านเกม แอนิเมชัน คาแรคเตอร์ CG VFX และ e-learning มาร่วมโครงการจำนวนมากที่สุด BIDC 2024 มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคม ถึงวันที่ 8 สิงหาคม 2567
สำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นครั้ง 11 ที่เราได้จัดงานBIDC หรือว่า Bangkok International Digital Content นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นงาน Digital Content ระดับโลกนะครับที่เราก็จัดกันมา 11 ปี ซึ่งก็ปีนี้คิดว่าเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็มีการเชิญผู้ประกอบการต่างประเทศนะครับเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ทำการเจรจาทางด้านธุรกิจกับผู้ประกอบการไทยรวมถึงการให้รางวัลให้กับผู้ที่ได้รับความสำเร็จประสบความสำเร็จในเรื่องของ การทำผลงานในด้านดิจิทัลคอนเทนต์ต่างๆนะครับซึ่งก็จัดมากันเป็นการตลอดทุกปีนะครับรวมไปถึงการทำการจัดสัมมนาออนไลน์นะครับออนไลน์และออฟไลน์ให้กับผู้ที่ มีความสนใจแล้วก็บุคลากรที่อยู่ในอุตสาหกรรมนะครับให้ได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับการทำงานในด้านนี้ครับจริงๆเราเตรียมงานกันมาก็หลายเดือนก็ตอนนี้พร้อมหมดนะครับก็สำหรับเดือนสิงหาคมก็จะมีทั้งในเรื่องในส่วนของสัมมนานะครับที่ได้เรียนไปแล้วเราก็มี line up เป็นวิทยากรต่างประเทศในหลายๆสาขาไม่ว่าจะเป็นเกม แอนิเมชัน Visual Effect นะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดbusiness matching หรือว่าการเจรจาการค้าธุรกิจ เราก็ได้มีการเชิญต่างชาติเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มเดินทางเข้ามาถึงในวันที่ 5 นะครับ แล้วก็จะมีการจัด ตัว business matching ในวันที่ 6 กับ 7 ที่ Marriott Marquis ครับ แล้วก็เป็นเรื่อง Studio Visit ต่างๆ ที่ตามมา ก็รางวัลที่เราแจกในวันนี้นะครับ จริงๆก็จะมีอยู่ 3 ประเภทเป็น BIDC Award นะครับ ซึ่ง BIDC Award เราจะให้กับผลงานนะครับที่ดีเด่นในแต่ละปีนะครับ ในแต่ละสาขาก็มีสาขาของเกม Animation Visual Effect SIGGRAPH ซึ่งให้กับทางกลุ่มนักศึกษา แล้วก็ e-learning นะครับ ในส่วนที่ 2 เป็นงานที่เราเรียกว่า Rising Star ก็คือว่า เป็นบุคลากรที่อายุไม่เกิน 35 ปีนะครับ ก็คือจะเน้นไปที่ นิสิตนักศึกษาหรือว่าฟรีแลนซ์ที่มีผลงานที่ดีเด่นในสาขาของเกม แอนิเมชันแล้วก็ Illustration นะครับ ซึ่งเราก็จะเลือกคนที่มีศักยภาพขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้เขาสามารถที่จะต่อยอดทำงานที่เกี่ยวกับ Matching ให้กับ buyer ต่างประเทศที่เราเชิญมาในงานได้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่3นะครับคืองาน Global Achievement Award ซึ่งงานนี้ก็รางวัลนี้นะฮะเป็นรางวัลที่ให้กับ บุคลากรที่ได้ ช่วยส่งเสริมนะครับอุตสาหกรรมคอนเทนต์ไทยให้ก้าวไปสู่ในระดับโลก ซึ่งก็ให้กับทั้งบุคลากรแล้วก็ บริษัทนะครับที่มีผลงานมายาวนานครับ ก็การคัดเลือกก็ใช้เวลาคือเราจะมีคณะกรรมการที่ช่วยคัดเลือกในแต่ละปี ซึ่งเราจะมีเราเรียกว่าเป็น call of entry ก็คือว่าให้แต่ละคนส่งผลงานมานะครับ ในส่วนของ BIDC Award แล้วก็ในส่วนของRising Star ก็จะมีคณะกรรมการหรือว่าจะให้สมาชิกในสมาคมเนี่ยช่วยกันโหวตนะครับ ให้กับผลงานที่ชื่นชอบนะครับ ส่วนGlobal Achievement Award ก็จะเป็นคณะกรรมการเหมือนกันที่เราดูจากผลงานแล้วก็ การทำงานนะครับที่ช่วยส่งเสริมให้กับอุตสาหกรรมไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็อันนี้ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยผมเองก็เป็นกรรมการประกวดงาน Rising Star ก็ต้องบอกว่าผลงานของคนไทยในส่วนไม่ว่าจะเป็น Animation Visual Effect หรือว่าเกมอ่ะถือว่าดีแล้วก็เป็นดีดีผมเรียกว่าดีมากเลย แบบว่าน่าทึ่งมากแล้วก็น่าติดตามนะครับ ก็ยังคิดว่ากับคนไทยเนี่ยเราเรียกว่าเป็น digital entertainment ก็แล้วกันที่ผมคิดว่าคนไทยเนี่ย ก็มีความได้เปรียบในเรื่องของงาน art อยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องของทักษะในการสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือแอนิเมชันผมคิดว่า เรายังไปได้อีกไกลนะครับ เหมือนกับตอนนี้ที่เราดูอย่างอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยตอนนี้เราก็มีผลงานเป็นระดับสากลได้หลายเรื่องนะครับ แล้วก็ box office ไทยก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ผมคิดว่าแอนิเมชันเองก็เหมือนกัน ถ้าเรามีเรื่องของการสนับสนุนที่มากขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันเกมหรือการทำ Visual Effect ให้กับหนังหรือว่าภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นการสร้าง เศรษฐกิจ มูลค่าเพิ่มแล้วก็ศักยภาพให้กับคนไทยได้ดีครับ ก็คิดว่าไปได้อีกนะครับผมคิดว่าไปได้อีกจริงๆ ครับก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับ ผมคิดว่าสมาคมทั้ง 5 แล้วก็หน่วยงานภาครัฐก็ มีความภาคภูมิใจนะครับ ที่เราได้เห็น ผลงานดีๆนะครับ ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ แล้วก็เห็นถึงศักยภาพของ ทั้งศิลปินแล้วก็บริษัทต่างๆนะครับ ที่จะช่วยส่งเสริมให้อุตสาหกรรมคอนเทนต์ไทยเนี่ยไปสู่อนาคตได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ อยากให้ทุกท่านนะครับ ถ้าอยากจะได้รับความรู้หรือว่ามีความสนใจทางด้านดิจิทัลคอนเทนต์ก็สามารถติดตามงาน BIDC ได้นะครับ ผ่านทาง Instagram Facebook แล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ของงาน BIDC นะครับ ก็สามารถเข้ามารับร่วมฟังสัมมนากันได้ฟรีครับนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ